มีแฟนมิตเดี่ยว
ครับ
ในชีวิตครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีดีใจมากครับ เพราะว่ามันเป็นเอ่อไม่ไม่ใช่แค่แฟนมีตเดี่ยวจริงๆเป็นแฟนมีตของผมครั้งแรกเลยแล้วก็มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่เราก็ออกมาดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะตั้งแต่เราทำ
เออ
Billkin Entertainment มาเราก็จริงๆดีใจมากที่ตอนนี้เหมือนว่าก็บัตรบัตรโซเอาไปแล้วเลยก็
เตรียมเตรียมงานโซเอาด้วยเออ
ครับ ดีใจมากดีใจมาก เพราะว่าคือเหมือนกับว่าพอพอเราออกมาออกมาดูแลตัวเองเราก็มีจริงๆมีความกดดันหลายอย่างเนี่ยว่า
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำมันแบบมันจะถูกมันจะผิดหรือว่ามันจะดีหรือว่ามันจะแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอเหมือนเราเราทำแล้วมันบัตรขายหมดเราก็ดีใจครับเราก็รู้สึกว่าเราใน
เออ
part ต่อไปเราก็เต็มที่ในการที่เราจะรับผิดชอบกับความคาดหวังที่เราที่คนคนอยากจะมาดูด้วยอะไร
แล้วเราเตรียมความพิเศษเราเตรียมความพิเศษไว้ยังไงบ้าง
ขนาดไหนแฟนคลับเขาต้องการที่จะไป fan meet เรามาก
เออ
เราประเมินไม่ถูกเลยเหรอว่า
อ่ะ
ก็จริงจริงจริง จริงๆอะพอพอเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าอ่าพอเป็นแฟนมีตเรารู้สึกว่าเราอยากเราเวลาที่เราโชว์อะไรเงี้ยเราอยากจะมองเห็นหน้าทุกๆคนแบบ
เออ อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้บรรยากาศมันอบอุ่นแล้วเราก็สามารถเหมือนดูแลทุกคนได้ทั่วถึงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจัดจัดที่รัชดาลัยรู้สึกว่าเป็นเป็นที่ที่เราเหมือนเหมือนยังยังสามารถ
อืมอืมอืม
sync ด้วยกันได้ทั้งหมดจริงๆอะไรเงี้ย
มีคนถามว่าเพิ่มรอบอีกทีไหวไหมคะ
คือจริงๆเราผมไม่อยากจัดวันที่แปดก็คือเป็นวันเกิดเลยครับคือ
เออ อ่า
คือถ้าเป็นวันนั้นน่ะมันก็จะเหมือนกับว่าได้แค่นี้นะครับถ้าเป็นวันอื่นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะไม่ใช่วันเกิดเราเราเรากลัวว่ามันจะแบบพิเศษไม่เท่ากันเลย
ซึ่งมันเป็นวันที่พิเศษสำหรับเราด้วยสำหรับแฟนคลับด้วยโอ้
ครับ ใช่ครับ
แล้วบิวกิ้นเตรียมความพิเศษไว้ให้กับแฟนๆยังไงบ้างคะตอนนี้
คิด
ก็จริงๆหลายอย่างเลยครับทั้งอ่าในใน part ของการเป็นศิลปินด้วยแล้วก็ใน
อืม
part ของตัวตนของเราด้วยที่จริงๆเราก็อ่าลงไปทำเลยหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำหรือเราก็ก็ลงไปลงไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีอ้า
อาสวัสดีครับ
วเออ
ก็ลงไป เหมือนลงไปโฟกัสกับสิ่งที่เหมือนกับว่าเราเราทำอยู่แล้วทำมันให้ลึกลงไปด้วย
คนนี้ไปไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
เราคุยกันถึงไหนแล้วนะครับ
เขาไปไหมเขาไปไหมต้องถามเขาต้องถามเขา
แฟน meeting เขาอ่ะ
เกินปุยมุย
เออ
เกินปุยมุยเหรอ
เกินปุยมุ้ย
ที่จริงงานไหนครับ fan meeting เหรอครับ
fan meet fan meet
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูตารางงานอีกทีครับผมเพราะว่าที่จริงตอนที่วางไว้อะก็ก็เหมือนจะเหลือบเหลือบกันแต่ถ้าถ้าโยกได้โยกไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีครับอะไรนะครับ
อ่า เป็นวันที่เกิดเขานะ
เอาเป็นวันเกิดเขาเลยเหรอ
วันพิเศษของเราไม่รู้เป็นวันพิเศษของเขาหรือเปล่าไง
โอ้
เราก็ไม่รู้ไง
ถ้าไปได้อะไรเอางี้เลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันด้วยผลประโยชน์อะตอนนี้
ฮะ
มาเราพูดอยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อของขวัญวันเกิดเตรียมให้เขาแต่สี่เดือนที่แล้ว
โอ้อ่ะบอกเขาสิถ้าเขาไปแล้วเขาจะได้อะไร
ตั๋วฟรีกี่ใบ
เออ
เตรียมไว้ให้เขาทั้งบ้านอยู่แล้ว
เออ
เตรียมไว้ให้เขาทั้งบ้านอยู่แล้วฮะ
อ่าต้องไปแล้วแหละ
ก็จริงๆคุยกันตลอดเนาะหมายความว่าพอพอพอทีมอ่าฝั่ง Entertainment อะไรเงี้ยพี่เบลอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าก็ทำงานด้วยกันทั้งคู่เลยเราก็จะมีการ มันก็จะมีการเหมือนแบบคุยคุยกันแล้วก็ปรึกษาแชร์กันอยู่ตลอดทุกเรื่องอยู่แล้วด้วย
อืม แล้วเราแล้วเพลงเขาก็เพิ่งปล่อยออกมา
อ๋อครับผม
ชอบเพลงชอบไหมเพลงเขาอ่ะ
เวลา
อ๋อโตริมนนทนนท์
ไม่ใช่
นนทนนท์โต๊ะริมนนทนนท์
ชอบตัวเองตอนอยู่เวลาอยู่กับเธอ
เออชอบเวลา
ชอบไป
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
เออ
ก็ชอบนะ
อ่าแล้วแล้ว
ชอบตอนอยู่ด้วยกันหรือว่าชอบเพลง
บิวกิ้นชอบไหม ชอบบิวกิ้นชอบตอนอยู่กับพีพีไหม
หมายถึงชอบเพลงหรือชอบอะไร
อ่าเพลงมันบอกว่าชอบเวลาชอบตอนอยู่กับเธอแล้วชอบตอนที่อยู่กับพีพีไหม
ครับ ก็ดีครับเขาเป็นคนน่ารัก
เออ ยังไงล่ะ เราอ่ะเราอะยังไงล่ะ
อ่ายังไงล่ะ
เราอะมากลางคันเรางงเหมือนกันนะว่า มันทำไมอยู่ดีมันเริ่มมาตรงนี้เลยอ่ะ
แต่เราก็เก่งนะ
ครับ
เออเราก็ฮะ
ตามทันตามทัน
เออ
พีพีเพลงนี้เป็นไงบ้าง
เพลงชอบตัวเองอยู่กับเธอขอเพลงของพี่บิวใช่ไหม
ใช่
ก็ ก็ที่จริงก็ก็ก็ได้ดูได้ฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีครับก็พี่ว่าก็น่ารักดีแล้วเป็นเอาจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เขาตั้งใจมากๆด้วยเป็นเพลง เราเราบอกได้เลยไหมอ่ะ
บอกว่า
ห้าเพลง
บอกไปแล้ว
อ๋อ
จริงๆอะบอกไม่ได้แต่ว่าผมพูดไปแล้ว
อ๋อที่จริงมันห้าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เขาตั้งใจมากครับผมแล้วก็ที่จริงอยากให้ทุกคนดูทุกเพลงของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ลองแบบลองดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเหมือนเขาตั้งใจทำจริงๆแล้วเขาก็แบบพยายามกับโปรเจกต์นี้มาก
แล้วแชร์เพลงเขาหรือยังเราอ่ะ
เราไม่แชร์แต่เราบอกคนอื่นตลอด
โอ้
ทำไมทำไมไม่แช่กลัวออกนอกหน้าเหรอหรือยังไงพีพีกลัวออกนอกหน้าเลยไม่กล้าแชร์
อะไรนะครับ ก็ปกติปกติหนูก็เป็นคนแบบลง story อะไรอย่างเงี้ยน้อยอยู่แล้ว
ดูดูหน้าบิวกิ้นด้วย
อะไรนะฮะเอ้ยผมไม่ติดใจอะไรอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เออก็ลงน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็บอกคนรอบตัวตลอด
เออ
พูดถึงตลอดครับ
แต่เรื่องของเราบ้าง
แล้วของหนูเหรอ
ใช
เรื่องของเราบ้าง
่อ๋อ
เรื่องไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปคิดดูก่อนให้กำลังใจให้ใจพีพีก่อน
ได้ข่าวว่าไม่รับพรีเซนเตอร์ไปยี่สิบตัว
พรีเซนเตอร์ ยี่สิบกว่าตัวคืออะไร
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันฮอต
ก็ มันไม่ไม่อาจจะไม่ประมาณแล้วกันครับเออมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับผมก็ที่จริงตัวเพลงพี่ก็พยายามจะคือเหมือนบางอย่างอะครับที่เช็คมาอะไรเงี้ยตัวเราอ่ะเราเรารู้สึกว่า คือไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ matching กับสินค้านั้นหรือเปล่าแล้วเราจะ present สินค้านั้นยังไงเราก็อยากจะรับงานมามันก็คือหน้าที่เราใช่ไหมครับเราก็อยากจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราก็อยากจะ present สิ่งที่เขาเราเรารับมาให้ดีที่สุดด้วยครับ
คือเอาตัวเราเป็นหลักในการที่แบบจะ เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่
บางคนเสียดายเงินนะมันเยอะมากนะยี่สิบ
ก็ต้องเงินเงินก็เกี่ยวด้วยเพราะเราต้องเอามาให้คนนี้นิดหน่อย
แต่ว่าเน้นแบบไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับเรา
ครับพยายามพยายาม matching ให้มันสไตล์เดียวกับเราความเป็นเราด้วยหรือว่าการที่เราจะ present สินค้านี้อยากให้คนเชื่อจริงๆด้วยว่าเราใช้จริงๆนะ
เสียดายไหมคะจริงๆเพราะว่าก็เยอะที่ปฏิเสธ
ก็บางอันมองกลับไปก็อาจจะเสียดายบ้างครับผมแต่เมื่อในเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราคิดแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
บทเรียนบทเรียนเลยเหรอลูก
เป็นบทเรียนราคาแพง
อ๋อ
ทั้งตัวมีส่วนไหนที่ยังเป็นพรีเซนเตอร์ได้บ้างพี่
ก็ยังขาด
ยังเหลือบ้าง
ยังเหลือไหมยังเหลืออยู่ไหม
ยังขาดอะไรลูก
ยังเหลือฟันกับผิวกายนะครับ
อ๋อ
อ่า
ได้เนาะ
เดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวเข้าเลยเนี่ย
ได้ได้
ฟันกับผิวกาย
ได้
เพราะฮอตมากจริงๆตอนนี้คนพูดถึงพีพีฮอตทั้งล่างแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
หรือว่าจะเอ่ออะไรต่างๆก็ได้หมดเลย
ได้หมด
เข้าไปที่ใน bio อินสตาแกรมของน้องพีพีได้เลย
<laughs>
Summer Sonic ตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนละ
อ่าตอนนี้ได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เริ่ม
เจ็ด
แล้ว
เริ่มเริ่ม
สิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ด
ซ้อมแล้ว
แล้วครับ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ไหม
เยอะมากๆแล้วครับ
ก็จริงๆเหลือซ้อมซ้อมซ้อมเต้นจริงๆเกือบเกือบจบแล้วตอนนี้ก็เหลืออ่า run through หรือว่ามาเจาะ detail อะไรครับแต่ร้องร้องก็เหลือสองสามครั้งเลยครับก็จริงๆตอนนี้ทุกอย่างมันนิ่งหมดแล้วเหลือแค่เราเราลงไปทำมันให้ให้ได้อย่างที่เราอยากได้
อืมก็เป็นเซอร์ไพรส์สิพี่
อ๋อเซอร์ไพรส์
ก็เป็นเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็พยายามพยายามทำให้มันมี story มีกิมมิคเข้าไปในโชว์ด้วยครับผม
อันนี้คุยกับใครฮะนี่คนโทรมาอ๋อโอเคโอเค
ตอนตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วบิวกิ้นที่แบบยังยังติดติดขัดอะไรอยู่ส่วนไหนบ้าง
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีกี่เป็นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเรื่องความความสมบูรณ์ของมัน
อ่าก็จริงๆได้ได้สักเจ็ดเจ็ดสิบแล้วครับเหลือเหลือแค่อ่าเรื่องของการมาเจาะท่าเต้นหรือว่าเรื่องของการเอ่อตอนนี้มันยังซ้อมแยกอยู่ร้องกับเต้นเนี่ยตั้งแต่ครั้งหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราเราจะเอาอ่า session เต้นกับร้องมารวมกันแล้วก็ทำทำให้มันเป็นโชว์จริงๆ
เต้นครั้งนี้จะพริ้วขึ้นไหมพี่บิวกิ้น
อะไรอะไรนะ
เออ
เออเรื่องเรื่องเต้นเนี่ยเออ
ซ้อมเต้นมาหรือเปล่า
movement movement มี movement
movement อาจจะอาจจะไม่ได้เต้นนะครับอ่าเป็นเป็น blocking มากกว่าเป็นเหมือนว่าการแบบให้ตัวเองเหมือนว่าอยู่กับเพลงได้ดูแล้วไม่เขินอะไรอย่างงี้มากกว่า
เป็นบอกจริง อ่า
ครับ
โอเคนะขอบคุณค่
โอเค โอเค
ขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
คะขอบคุณนะคะ
ลูก
ครับ
ขอบคุณนะ